สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูลุงทำงานสวนหลังบ้านกันเนาะ กิจกรรมนอกบ้านของเราสองคนค่ะ คุณตาคุณยาย <laughs> ว่าเป็นนานมาชมกันเลยค่ะ
Hvorfor du til hele ugen her? I kan bruge det mere.
Nej.
เนาะ น่าเสียดายเนาะ Til dem eller hvad?
Ja. Det er den sort, fordi det er meget nemmere.
ใช้ใช้อุปกรณ์ผิดประเภทนะคะ เพราะว่า ต้องใช้แบบนี้ขาดแบบนี้ไม่ใช่ใช้สาม สามอันแบบอันเมื่อกี้นี้ สามง่ามมันเนาะ วันนี้งานสวนล้วนๆ ต้นสตรอเบอรี่ อันนี้ปลูกสองปีเนาะ Det er to år, det er rigtigt for vi lever den der. Fordi vi første gang for jeg kan jeg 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 se dig og et år. <laughs> หนึ่งปี <laughs> ไม่ใช่สองปี อันนี้หนึ่งปีนะคะ เป็นต้นสตรอเบอรี่หนึ่งปีเนาะ เพราะว่า วันที่โมนามาเจอลุงเนี่ยลุงแกเพิ่งปลูก อ่าเย่อิดออเชียค่ะเดน เออหนึ่งปีแหละ หนึ่งปีกับการสตรอเบอรี่ อันเนี้ยเขากิน ต่างประเทศเขากินเฉพาะก้านมัน แต่คนไทยเราเอาไปผสมกับยำนะคะ ใบมันเนาะแต่ใบมันอะถ้าถ้าเขียวๆอย่างเงี้ยใบมัน มันมันมันขมขมอ่ะ มันก็ ถ้าใบแก่ๆมันจะขมขม ถ้าใบอ่อนๆก็พอกินได้ ผักชีก็เดี๋ยวต้องเก็บละ Den her vi vi kan gemme dem eller?
Ja.
Yeah men du du tager อ๋อโอเค
Det er bare for, at vi skal for at sætte en blomst.
อืม
Der er blomster. Og der er blomster. Så er der
Det det der vi kan bruge det.
grunden til, at der kommer mange blomster i, det er, fordi det er vand.
อืม ผักชีใบแส้และผักชีใบกลมนี่เราก็จะเอาไว้เอาเม็ดมันปลูกอีกเนาะ อันนี้เป็นผักชีใบแส้ใบกลมนะคะ ลุงแกก็ตัดออกหมด เนี่ย อืม ลุงตัดออกหมด Skat du tager øh, jordbær på den side, hvor han kartofler du skal อืม เรา เราก็ถามเขาว่าเธอเอาสตรอเบอรี่ไปปลูกตรงนั้นแล้ว แล้วมันฝรั่งเธอจะปลูกตรงไหนเขาบอกว่า ใจเย็นๆอันนั้นมันเรื่องของปีหน้า <laughs> เรื่องของปีหน้านะคะ ไม่ใช่เรื่องของปีนี้เนาะ ปีนี้ <laughs> ทำตรงนี้พอ <laughs> ลมแรงหน่อยนะคะ ขออภัยเนาะ จะโทษเด่นแห่อย่าแกคลิปเดมทีฮีล่ะ
Ja, men du må ikke det hele nu. Ja, det.
นายเด่นเด่นแด เด่นแห่ เด่นแห่
Nå.
เนี่ย
Gerne gå ind i siden. Det må du gerne gå ind.
ให้ดูคลิปนุช บนบนหลังดิ ซื้อมาใหม่ กรรไกร อืม เอา มันไม่ใช่แบบนี้ อ่า นี่ กรรไกรซื้อมาใหม่ กรรไกรของใหม่ ตัด ตัดต้นนี้ออกให้หมด อืมอ๋อมันมีแมงเหม็นน่ะ มันมันเวลาตัดไปแล้วมันเจอแมงเหม็นมันก็จะเหม็น ทิ้งแล้วเนี่ย ตัดทิ้งออกหมด เหม็น จะแกเมียนเนื้ออะไรวะ
Det der, det ved jeg ikke. Sådan lidt.
ตัดออกให้หมด อ๋อ ว้าว นี่คือการทำความสะอาด เอาออกเลย ลุงบอกเอาออกเลยว่ะ ตัดให้มันสั้นๆเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกค่ะ ไม่ใช่มันไม่ขึ้นนะ มันก็ขึ้นอีก คลิปได้ไหมเรา มันเบนตาลีฟดีเดนแอดี้ก็ช่อเนาะดิสแกบัวช่อ ใบผักชีใบกลมอ่ะไอ้ผักชีกลมอ่ะผักชีฝรั่ง มันต้องเอาให้มันแห้งๆเนาะ ผักชีฝรั่งเนี่ยลุงเขาตัดไปแล้วนะดูสิเนี่ย อันเนี้ยมันยังไม่แห้งเนาะ มันต้องรอให้แห้งใช่ไหม เนี่ย ผักชีฝรั่ง จิ้ว หอมเนาะ หรือว่าเราจะ เอาไปแขวนแขวนมัดแล้วไปแขวนแขวน มัดเราไปแขวนมันแก่หรือยัง อุ้ยยังไงเราใช้ไม่เยอะตัดมันโลด เดี๋ยวเราเอาไปแขวนไว้ให้มันแห้ง ยี่ท่ออย่าคลิปเดมเบฟเดวีเฮงเดมออฟเว็บเติมในช่อ เยอะ เพราะว่าโมนาเคยได้ยิน มีช่องหนึ่งเขาบอกว่าวันนั้นที่โมนาเอาใบ ใบกะเพราเอ้ยเม็ดกะเพราแห้งของบ้านป้าอ้อยมาเขาบอกว่า อย่าอย่าเอาแบบแห้งเลยเพราะแบบแห้งอ่ะมันจะร่วงหมดแล้วต้องเอาแบบที่ว่ามันมันแก่แล้วอ่ะแล้วเราเอามาทำให้มันแห้ง มันยังมีเม็ดในไงอันนี้โมนาตัดเลยแหละ เดี๋ยวโมนาจะไปแขวนไว้ให้มันแห้ง อันนี้ เราไม่ใช้แล้ว นี่เดี๋ยวโมนาจะเอาไปแขวน โมนาจะเอาไปแขวนให้มันแห้งเนาะ อันนี้คือผักชีลาว เดี๋ยวโมนาจะตัดผักชี อันนี้ผักชีนี่ยังหรอก แต่มันมีบางอันโมนาตัดเป็นบางอันออก เพราะว่าบางอัน จะลองทำสูตรของเขาเลยเนาะสูตรที่ว่า ให้เอาออกเป็นบางอัน เดี๋ยวเรามาดูกันมาตัดเป็นบางอันออก